สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ชมข่าวภาคค่ำช่วงที่ 2 นะคะเราจะเริ่มกันที่เรื่องของเตือนภัยค่ะ โดยเป็นภัยของคนขับรถบรรทุกส่งสินค้าที่มักจะจอดแล้วก็แวะนอนตามไหล่ทางนะคะ
ค่ะ ค่ะต้องระวังเลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงของดึกๆค่ะเพราะว่าวัยร้ายพร้อมอาวุธครบมือมักจะก่อเหตุในช่วงนี้นะคะติดตามรายละเอียดจากช่วงเตือนภัยค่ะ